วันนี้พาไปดูเหตุการณ์ค่ะที่ เป็นภัยสำหรับสุภาพสตรีที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุค่ะว่า มีการบุกรุกเข้าไปภายในบ้าน โดยหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา มี เสียงลักษณะเหมือนคนร้ายพยายามบุกเข้ามาภายในบ้านของเธอ เธอจึงนะคะโทรหาเพื่อนสนิทให้มารับ เช้าขึ้นมาก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในนะคะชุมชนป้อมเพชร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนี่คือไม่เจอคนร้ายแล้วนะ แต่ว่าบนฝ้าเพดานค่ะมีลักษณะเหมือนรอยงัดชำรุดสองแผ่นแบบนี้ และทาง นะคะ หญิง ยี่สิบเจ็ด ปี เธอก็บอกว่าห้องนอนของเธอก่อนที่เธอจะเผ่นหนีออกไปเนี่ย เธอได้ปิดพัดลมเป็นที่เรียบร้อย พับผ้าห่มนะคะ แล้วก็ขวดน้ำเนี่ยแบบนี้ไม่มี คือพัดลมยังเปิดอยู่เลย คือคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาพักในห้องของเธอนะคะ ช่วงจังหวะที่เธอเนี่ยหนีไปเรียบร้อยแล้ว คือต้องบอกว่าโชคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตัดสินใจค่ะนะคะ เปิดฝ้าเพดาน อันนี้เปิดอีกฝั่งหนึ่ง ผลของการเปิดฝ้าเพดานปรากฏว่านะคะ คือด้านบนเนี่ย ไม่มี เอ่อ คนร้ายไม่มีผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด แต่ว่าบริเวณช่วงเสาค่ะ มันจะมีเหมือนเป็นผ้าถุง ผูก กับเสาแนวยาว เหมือนลักษณะใช้ เป็น อุปกรณ์ในการโรยตัว นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ บันทึกภาพ เป็นที่เรียบร้อย ถือว่า ถ้าเกิดเธอเองอยู่ที่บ้านเมื่อคืนก็อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดก็ได้ ขณะเดียวกันเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบก็พบว่ามีกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่หลังบ้านหนึ่งใบ ทางเจ้าของห้องพักเองก็บอกว่าไม่ใช่ของของเธอ ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นกระเป๋าที่คนร้ายทำตกไว้ก็ได้ ตำรวจเองก็ตรวจสอบภายในไม่มีเอกสาร ไม่มีเงินนะคะ หรือว่าทรัพย์สินอื่นๆแต่อย่างใด ทั้งนี้จากการตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้านค่ะ ไม่มีทรัพย์สินสูญหายหรือเกิดความเสียหายแต่อย่างใด คาดว่าคนร้ายเพียงเข้ามาภายในบ้านนะคะ แล้วก็แอบงีบหลับภายในห้องของหญิงสาว ซึ่งถ้าเกิดหญิงสาวเนี่ยกลับมาก็อาจจะเกิดเหตุนะคะ ไม่คาดฝันได้ นี่จะเป็นผ้าค่ะที่ทางผู้ต้องหานะคะ ทางคนร้ายเนี่ยโรยตัวผูกกับเสาแบบนี้ และนี่เลยค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหน ชายต้องสงสัยเป็นชายที่บ้านอยู่ติดกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวมานะคะ แล้วก็สอบถามว่ากระเป๋าใบดังกล่าวที่ตกอยู่เป็นของเขาหรือไม่ เขายืนยันว่าเป็นของเขา มาตกอยู่ได้ยังไงเออนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชิญตัวไปตามระเบียบค่ะ เพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็ แจ้งข้อกล่าวหานะคะ กับผู้ต้องหารายดังกล่าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงทางผู้เสียหาย หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ตอนแรกนั่งนั่งกินนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ นั่งดู ยูทูบดูหนังอยู่แต่ว่าเปิดเสียงดัง แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงคนกระโดดข้ามกำแพงมาแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนงัดประตู
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็ตอนนั้นก็คือเอะใจแล้วแต่แต่คิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรเพราะว่า มันก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์แล้วแต่ว่าคือไม่ได้มีอะไร แล้วพอหลังจากนั้นก็คือได้ยินบนฝ้าเหมือนกับได้ยินคนเดินข้างหลังมั่งบนฝ้ามั่งก็เลยไม่มั่นใจแล้วก็เลยโทรหาพี่เขาให้ให้มารับออกไปอยู่ข้างนอกก่อนเพราะว่าไม่มั่นใจว่ามีคนอยู่จริงหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจล็อกประตูไว้
ค่ะ ค่ะล็อกประตูไว้
ตรวจสอบเนี่ยในบ้านตอนเราเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างความเปลี่ยนแปลง ในห้อง
ในในห้องน่าจะนอนอยู่ในห้องน่าจะลงมาแล้วก็ไปนอนอยู่ในห้องเพราะว่าพัดลมไม่ได้เปิดขวดน้ำก็ไม่ได้ตั้งไว้แบบนั้นจะอยู่ด้านนอก
พับพัดลมพับผ้าห่มดีไหมตอนนั้น
พับตั้งไว้ค่ะผ้าห่มหมอนอะไรแบบเนี้ยก็คือจะตั้งไว้เรียบร้อย
แต่เหมือน แต่เหมือนมีคนมาแอบนอน
ใช่ค่ะ
ตัวฝ้าของเราเนี่ยมันชำรุดนานหรือยังคะเบออืมแผ่นนี้
ตัวนี้ คือปกติเขามันไม่มีการชำรุดอะไรเลยอะค่ะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งในห้องน้ำหล่นลงมากลับมาจากทำงานแล้วก็เห็นหล่นลงมาแต่ก็แจ้งเจ้าของบ้านแล้วแล้วก็มาใส่คิดว่าไม่มีอะไรตอนนั้น
อืม
ค่ะ
เราสงสัยใครไหม
ก็ <chuckles> น่าจะเป็นคน ผู้ชาย เพราะว่าเห็นเห็นเห็นหลายครั้งแล้วที่เวลากลับมาจากทำงานแบบเนี้ยคือเขาจะมองอะไรแบบเนี้ยแต่แต่ก็ไม่คิดว่าใช่แต่ก็มีอยู่แค่คนเดียว ไม่ได้ ใช้
เตือนภัยไปยัง สาวๆ หรือคุณสุภาพบุรุษที่อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง หมั่นสังเกตความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นรอบตัว พยายามค่ะปิดประตูรั้วรอบขอบชิดให้แน่น เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดนะคะภัยกับตัวเอง หากเกิดภัยที่ไม่คาดฝันค่ะ พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รวดเร็ว โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือประสานเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียกับชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินนั่นเองค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งจะไม่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้กับใครขึ้นอีกนะคะ